ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันเสาร์ที่ 22 มิถุนายน ค.ศ. 2024 มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลเกาหลีเคลีก 1 แดกู FC ชนะยองบุกฮุนไดมอเตอร์ 3-0 กังวอน FC แพ้กิมชอนซัมมู FC 2-3 แทจอนซิติเซ่น FC ชนะกวางจู FC 2-1 FC โซลชนะซูวอน FC 3-0 ผลฟุตบอลญี่ปุ่น J1 ลีก มาชิดะเซลเวียเสมออวิสปาฟุกุโอกะ 0-0 โตเกียวเวอร์ดี้ชนะนาโกย่าแกมปัส 1-0 อันไบเร็กนิอิงาตะเสมอคาวาซากิฟรอนตาเล่ 2-2 กัมบะโอซาก้าชนะวิสเซลโกเบ 2-1 จูบิโลอิวาตะเสมอเซเรโซโอซาก้า 1-1 อุราวะเรดไดมอนด์เสมอคาชิมะแอนเลอร์ 2-2 โชนันเบลแมร์แพ้ FC โตเกียว 0-1 ซากันโตซูชนะเกียวโตซันงะ 3-0 คาชิวะเรโซแพ้ซานเฟรเซฮิโรชิมา 0-1 ผลฟุตบอลญี่ปุ่น J2 ลีก มอนเตดิโอยามากาตะเสมอเวกันตาเซนได 1-1 เวนฟอเรสโกฟุแพ้เอฮิเมะ FC 1-2 โยโกฮาม่า FC ชนะโรอัสโซคูมาโมโตะ 5-0 วีวาเลนนากาซากิชนะฟูจิเอดะ MYFC 2-0 ลีโนฟายามากุชิแพ้อิวากิ FC 0-3 ฟาเกียโนโอกายาม่าชนะเทสปาคูซัตสึกุมะ 1-0 โทชิกิ SC ชนะ JEF ยูไนเต็ดอิชิฮาระซึบะ 2-1 คาโกชิมายูไนเต็ด FC ชนะโออิตะตรินิต้า 3-0 ผลฟุตบอลเกาหลีเคลีก 2 อันซานมูกุงฮาวา FC ชนะกยองนำ FC 4-0 ซูวอนซัมซุงบลูวิงชนะซองนำ FC 3-0 FC อันยางชนะโซอีแลนด์ FC 2-1 ผลฟุตบอลบราซิลซีรีเอ คริคูมา EC ชนะโบตาโฟโก RJ 2-1 ผลฟุตบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่น 1 การินดาวิกชนะดันวิกเลนี 3-1 ทออาคูเลียรี่แพ้เล็กเนียเลจาวิก 1-2 ผลฟุตบอลอุซเบกิสถานซูเปอร์ลีก โลโคโมทีฟ ทาชเคนต์ แพ้ ซอกเดียนา จิซซัค 1-2 ดีนาโม ซามากัน เสมอ เอฟเค แอนดิจอน 1-1 ผลฟุตบอลสเปน พรีเมร่า ดิวิชั่น อาร์เอฟอีเอฟ กิมนาสติก ทาราโกนา ชนะ มาลากา ซีเอฟ 1-0 ผลฟุตบอลลัตเวียเวอร์ลีกา โกบินาส เอสซี แอลเอฟเอส แพ้ ลิกา เอฟซี 0-6 ผลฟุตบอลออสเตรเลีย นิวเซาท์เวลส์พรีเมียร์ลีก ซิดนีย์โอลิมปิก พบกับ เอเปียไลฮัช เอฟซี เลื่อนการแข่งขัน มาโคนี สเตลไลออน เสมอ ซูเทอร์แลนด์ ชาร์ค 3-3 ฮิลยูไนเต็ด เอฟซี แพ้ วูลองกอง วูฟ 0-2 เซนต์จอร์จซิตี้ เอฟเอ แพ้ เอ็นดับเบิลยูเอส สปิริต เอฟซี 3-4 ผลฟุตบอลนอร์เวย์ดิวิชั่น 1 โซกอนแดน ชนะ คองสวิงเกอร์ 2-0 ผลฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก เวสทริแพ้ วาลูเรยาวิก 1-5 เอชเค โคปาโวเกอร์ ชนะ สแจแมนกาดาเบ้ 4-3 ไวกิงเกอร์เรยาวิก เสมอ เคอาร์เรคยาวิก 1-1 ผลฟุตบอลลิทัวเนียเอลีก เอฟเค ทรานซินเวส ชนะ ดซินกาสเทลซีอิ 3-0 เอฟเค ปาเนียเวจีส ชนะ ไดนาวา อาลีตุส 2-0 ผลฟุตบอลออสเตรเลียแคปปิตอลเนชั่นแนลพรีเมียร์ลีก โอคอนเนอร์ไนท์ แพ้ แคนเบอร์รา โครเอเชีย เอฟซี 2-4 คูม่า ไทเกอร์ เอฟซี ชนะ โมนาโล แพนเทอร์ เอฟซี 4-0 ผลฟุตบอลอาร์เจนตินาพรีเมร่า นาซิอองนาน เดปอร์ติโว มาดรีน ชนะ เอสตูแดนเต เดริโอกัวโต 1-0 เดเฟนโซเลส เดเบลกราโน แพ้ กิมมาเซีย เมนโดซา 0-1 คลับอัลมาโก แพ้ นัวบาชิคาโก 1-2 ซีเอ ซานมิเกล เสมอ ทัลเลเรส เดอรีเมเดียส เดอเอสคาลาดา 0-0 บราวเดอักโดเกเสมอ เดปอร์ติโวโมรอน 0-0 ติสตันซัวเรสชนะออยบอยฟอเรสตา 1-0 ซีเอเทมเปอรี่ ชนะคิมเมสเอซี 1-0 ผลฟุตบอลนิวซีแลนด์เซ็นทรัลลีก นอร์ทเวลลิงตันเอฟซี ชนะสเต็ปเอาเอสซี 3-1 ผลฟุตบอลนอร์เวย์หญิงท็อปซีเรียน โรเซนบอร์กหญิงแพ้ วาเลเรนกาหญิง 1-2 สตาร์เบกหญิงแพ้ LSK ควินเนอร์หญิง 0-1 โลหญิงชนะโคบอลหญิง 2-1 ลินฟุตบอลหญิงชนะอาซาเน่ฟุตบอลหญิง 1-0 บานหญิงชนะ อาน่าบอนนาหญิง 5-1 ผลฟุตบอลยูฟ่ายูโร 2024 ในเยอรมนี จอร์เจียเสมอ สาธารณรัฐเช็ก 1-1 ตุรกีแพ้โปรตุเกส 0-3 เบลเยียมชนะโรมาเนีย 2-0 ผลฟุตบอลไต้หวันมู่หลานฟุตบอลลีก ฮัวเลียนหญิงแพ้เทาหยวนมาสหญิง 0-1 นิวไทเปซิตี้หางหยวนหญิงชนะไทเปบราโวหญิง 1-0 เกาซงแอทแทคหญิง เสมอไทจงบลูไฮเวย์หญิง 1-1 สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อtded7mom@gmail.com ทีเด็ด7แม่รายงาน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆ by tded7แม่นะครับ